สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรม โครงการส่งเสริมอาชีพและฝึกทักษะผู้ด้อยโอกาสตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลยี่งอเป็น ผู้จัดนะครับ ก็ได้เชิญ หน่วยงานของเรานะครับ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยที่ ขอช่างตัดผมของเราสองนายนะครับ มาเป็น ผู้สาธิตการตัดผมให้กับผู้ที่สนใจนะครับ
โอ้ของซิ วันนี้ของฝากใช่ไหมเนี่ย
เออของฝาก ไม่ใช่ของฝากของกินนะ
โอเค <laughs> แกล้งเซลเฉย เออเดี๋ยวเอาฝากไว้ให้พวกผมก็ได้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก็ได้ เอาไว้หลังรถเราก็ได้
เราสั่งข้าวเผื่อ20เอง
เดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวรอคนที่จะมาฝึกอาชีพเนี่ยมารวมกันก่อนแล้วก็ค่อย
ค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็เด็กนักเรียนไง เดี๋ยวสั่ง
นักเรียนนี่เป็นในแบบให้เราใช่ไหมครับตัดผมวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ ต้องสั่งข้าวเพิ่ม เก็บขอ20เดี๋ยวมา27ก็ต้องเพิ่มอีก7 กล่อง
อ๋อ แล้ว แล้วมีคนที่มาสอนจากที่อื่นอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ก็คือให้
วิทยากรคนเดียว
อ๋อแล้วคนที่เป็นช่างตัดผมอะไรเนี่ยมีมาเพิ่มไหมครับ
คนเดียว ไม่มีค่ะ เห็นว่ามีของทหารมา2คน
อ๋อมีแต่เจ้าหน้าที่นะ ครับมีมาสองคนด้วยนะ
อ่ะค่ะได้
ที่เขาตัดได้
ครับในการร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะหน่วยเราก็ได้ มีช่างตัดผมมา2นายนะครับ เพื่อ สาธิตการตัดผมให้กับผู้ที่สนใจ ในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ มีน้องๆจากโรงเรียนยี่งอนะครับ มาเป็นนายแบบให้ในการตัดผม สำหรับ ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่สนใจเนี่ยที่มาก็จะเป็นคนในชุมชนตรงนี้นะครับ ที่บ้านบูแมนะฮะ แล้วในการตัดผมก็จะอธิบายขั้นตอนต่างๆ ให้กับ ผู้ที่ร่วมกิจกรรมได้เข้าใจนะครับ เป็นเทคนิคต่างๆนะ โดยจะมี น้องๆเยาวชนคนหนึ่งนะคนนี้นะครับ มา ร่วมตัดด้วยนะครับ ที่สามารถตัดได้นะ นายแบบก็หาได้ตามตรงนี้เลยนะครับ ทั้ง น้องๆนักเรียนแล้วก็รวมถึงผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ ก็กิจกรรมโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ สามารถ นำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้นะครับ จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อที่จะให้ ผู้ที่ร่วมกิจกรรมตรงนี้ผู้ที่ว่างงานผู้ด้อยโอกาสเนี่ยได้มีอาชีพ เป็นของตัวเองนะครับ อย่างน้อยก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ส่วนตรงนี้น้องๆก็รอตัดผมอยู่ ก็จะเล่นตามกันภาษาเด็กนะครับ ในระหว่างรอ
เขาเล่นยังไงกันเนี่ย ถ้าโดนแล้วจะไงจะได้ ใหญ่ขึ้นใช่ไหม แล้วถ้าไม่โดนอ่ะ
ถ้าไม่โดนก็อด
แล้วนี่ใครได้ตอนนี้
ไม่ห้าผมไอ้นี่คือเตะ
อ๋อ ไม่เคยเล่นวะดินน้ำมัน แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเล่นแบบนี้ได้ด้วยนอกจากดินน้ำมันเราเอามาปั้นนะ ผมยาวแล้วเนี่ย หล่อเหมือนเกาหลีเลย <laughs> ผมยาว นี่ต้องตัดสั้นๆอย่างนี้หล่อแบบนี้หล่อกว่าเนี่ย
ไม่รอ
เนี่ยหล่อไหมข้างขาวเนี่ย
ไม่รอแล้ว
เออแบบนี้ไม่หล่อแบบนี้ไม่หล่อ
นี่แหละ
ได้นะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคได้แล้วอ่ะถ่ายเลย
กระจ้ากระจ้าพี่อ่ะกระจ้าเด็กกี้กระจ้า กระบังไม่ต่อ
ถ้าหน้าจอดับเอามือแตะหน้าจอ
โอ้โห อันนี้ตาป่ะ เดิมมีเลยละเหรอ ฮะ ไปเดินมาละไม่เลยละ Kau เด็กคนนี้ทำไปบ้ามาก่อน นะ Nah, apa nak mau nu? Dia selesai tu. Mana? Dia lah dia. Tak nak tak ngopi, tak ngopi. Tak ngopi. Lagi lagi. Wah, dah. Dah dulu liai. Eh, tak. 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 Ni kelang ni. Oi, dah hajar.
ใครตัดทรงนั้นนะ อ๋อตัดแล้วดิ้นใช่ไหม อ๋อ เขาเรียกทรงลายเสือทรงลายเสือ อันนี้ การดำเนินกิจกรรมของเราในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะ ครูก็ ทำการเช็คจำนวนนักเรียนหยอกล้อกับนักเรียนนะครับก่อนที่เราจะมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็ แยกย้ายกันไปนะครับ ก่อนแยกย้ายเนี่ยทางผู้จัดก็ มีข้าวกล่องนะครับมาให้ กับผู้ที่ร่วมกิจกรรมทุกคนเลยรวมถึงพวกเราด้วยนะครับ น้องๆนักเรียนก็ นิสัยดีกันทุกคนนะครับถึงแม้ว่าจะดื้อแต่ก็เป็นดื้อแบบผู้ชายนะครับไม่ได้ดื้อมากอะไร สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม สวัสดีครับ